สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับวันนี้นะครับผมก็ได้รับ item ในการอัปเกรดเครื่องยนต์อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยที่เจ้าตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ Exclusive มากนะครับเนื่องจากว่าทางผู้นำเข้าเนี่ยเขาได้นำมาให้เรารีวิวทดสอบก่อนใครนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ยังไม่มีขายที่ไหนแน่นอนนะครับมีที่นี่ที่แรกก็เดี๋ยวเรานะครับจะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าปลั๊กคอย PRP Energy ตัวนี้ครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาทดลองทดสอบเจ้าปลั๊กคอยตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าปลั๊กคอยเนี่ยเป็นปลั๊กคอยสมรรถนะสูงนะครับที่มีการเพิ่มการจุดระเบิดนะครับหรือโวลต์ของการจุดระเบิดเนี่ยที่สูงกว่าเดิมนะครับสูงกว่า standard สังเกตจากตัว body ของเขานะครับก็จะมีความใหญ่โตที่ใหญ่กว่าคอย standard ค่อนข้างเยอะนะครับ และจุดเด่นที่สำคัญของเจ้าตัวนี้ครับเขามีการปรับ stage ของการจุดระเบิดนะครับถึง10ระดับด้วยกันโดยที่เขาจะมีตัว volume นะครับหรือตัว selector เนี่ยในการปรับทั้งหมด10 step นะครับโดยที่ฟังก์ชันในการปรับตัวนี้นะครับเขาจะเป็นในส่วนของการปรับองศาจุดระเบิดนะครับเปรียบเสมือนกับเรามีกล่องแต่งเนี่ยอยู่ในตัวคอยนี้เลยในแต่ละ step ในแต่ละเลเวลนะครับจะมีการปรับองศาจุดระเบิดที่สูงต่ำไม่เท่ากันนะครับโดยที่เจ้าปลั๊กคอยตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้กับรถทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นรถสกูตเตอร์นะครับหรือว่าจะเป็นรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็สามารถใช้งานเจ้าตัวนี้ได้นะครับเนื่องจากว่าการที่เขามีการปรับ step ได้เนี่ยทำให้เราเลือกใช้กับประเภทของรถเนี่ยได้อย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนี่นะครับก็เป็นหน้าตาเมื่อเทียบกันกับคอย standard ติดรถนะครับก็จะเห็นว่าคอยเดิมเนี่ยตัวค่อนข้างจะเล็กนะครับแล้วก็ตัว PRP ตัวนี้นะครับ Super Spark เนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่โตกว่านะครับเนื่องจากว่า1ก็คือในเรื่องของตัวขดลวดคอยข้างในนะครับมีขนาดที่โตขึ้นทำให้ได้โวลต์ในการจุดระเบิดที่สูงกว่านะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัว control นะครับระบบการจุดระเบิดซึ่งตัวนี้ต้องต่อไฟเลี้ยงเพิ่มนะครับเนี่ยก็จะเห็นว่ามีสายต่อกาวนะครับเพิ่มเติมโดยที่ในการทดสอบของเราวันนี้นะครับเราก็จะเลือกใช้เป็นในส่วนของรถ wave 110i นะครับเครื่องยนต์ standard เลยไม่มีการเปลี่ยน cam เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพื่อดูประสิทธิภาพของเจ้าคอยตัวนี้นะครับว่า ใส่แล้วเนี่ยจะแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหนและในแต่ละ stage ที่ปรับเนี่ย มีผลลัพธ์แตกต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาติดตั้งคอยตัวนี้เข้ากับรถกันครับ ครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งคอย PRP ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเราลอง ทดสอบนะครับในคอยเดิมๆติดรถก่อนนะครับว่ากำลังแรงม้าเนี่ยจะอยู่เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเราลองมาเทสกันครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับกราฟของเจ้ารถคันนี้นะครับก็มีแรงม้าอยู่ 8.5 กว่าๆนะครับแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเปลี่ยนเดี๋ยวเรามาดูประกายไฟของคอยเดิมๆก่อนดีกว่านะครับว่า คอยเดิมเนี่ยให้ลักษณะของไฟหัวเทียนเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาประกายไฟหัวเทียนกันนะครับว่าคอยเดิมๆเนี่ย จะให้ประกายไฟที่รุนแรงขนาดไหนนะครับ นี่เป็นหัวเทียนเดิมๆนะครับ standard นะครับก็ไฟออกม่วงๆนะครับ ม่วงๆน้ำเงินนิดๆโอเคประมาณนี้เนาะก็ตอนนี้นะครับเราเห็นประกายไฟหัวเทียนของคอยเดิมๆแล้วเดี๋ยวเราทำการประกอบติดตั้งนะครับเจ้าคอย PRP Energy ตัวนี้กันดีกว่า หลังจากที่เรายึดตัวคอยเสร็จนะครับก็จะมีสายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับที่เราต้องทำการต่อเพิ่มเติมนะครับโดยตัวนี้จะเป็น ไฟกาวนะครับหรือไฟลบของรถก็ให้หา จุดที่จะเชื่อมต่อนะครับก็จะเป็นในส่วนของแข้งเครื่องก็ได้ก็เดี๋ยวผมจะติดตั้ง ไปในตรงนี้นะครับ หรือจะต่อเข้ากับขั้วลบแบตเตอรี่ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ ประเภทของรถนะว่า จุดไหนที่จะเหมาะสมมากกว่ากัน นี่นะครับอันนี้ผมก็จะติดตั้งไปที่ตรงนี้ แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการ ติดตั้งสายนะครับไฟเลี้ยงกับสัญญาณคอยจุดระเบิดเข้าไป จากนั้นครับก็ให้เพื่อนๆนะครับอาจจะหาปลั๊กหัวเทียนแต่งก็ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวนี้เขาไม่ได้ให้มานะครับแต่เดี๋ยวเราจะทดสอบในส่วนของปลั๊กเดิมเลยนะครับ ก็ให้ทำการ ถอดปลั๊กนะครับคอยตัวนี้ปลั๊กหัวเทียนตัวนี้มันก็จะเป็นเกลียวหมุนธรรมดานี่แหละ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ หรือถ้าใครชอบสายแบบสวยๆนะครับตัวนี้ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูประกายไฟตัวนี้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไหม ประกายไฟดู ขาวขึ้นนะครับ อันนี้ทุกอย่างเดิมๆเลยนะหัวเทียนเดิมปลั๊กคอยเดิม ทีนี้นะครับเราก็เห็นประสิทธิภาพของคอยตัวนี้นะครับในเรื่องของการจุดระเบิดและเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ performance ของ เจ้าตัวนี้นะครับว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยจะได้สมรรถนะที่เพิ่มแตกต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยที่ตัวนี้มันจะมีโหมดในการปรับด้วยเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่โหมด0ก่อนเลยนะครับเป็นโหมด standard ที่เขาให้มาในแต่ละโหมดนะครับก็จะมีความแตกต่างกันเรื่องขององศาจุดระเบิดนะครับอันนี้จะไม่ใช่ไฟแรงไฟเบานะจะเป็นในส่วนของตำแหน่งการจุดระเบิดจริงๆนะครับอันนี้ก็ส่งผลให้แรงม้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับแต่ส่วนจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามา ลองดูกันครับ แต่เราจะเริ่มที่โหมด0ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับไปทีละ step ดูนะครับว่ามีความแตกต่างยังไงกันบ้างนะครับในแต่ละโหมด โอเคเดี๋ยวเรามาดูกราฟแรกก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกราฟแรกก่อนนะครับ ตอนนี้แรงม้าอยู่ 8.42 อ้าวมันลดลงจากเดิมไหมเนี่ยเดี๋ยวเราลองเทียบกับคอย standard นะครับ ก็จะเห็นว่า ได้ช่วงต้นช่วงกลางๆนะครับมาเล็กน้อยแต่ช่วงท้ายเนี่ย ต่ำกว่าเดิมอีก ก็เดี๋ยวเราลองทำการปรับโหมดดูนะครับของเจ้าคอยตัวนี้ เดี๋ยวผมลองปรับเป็นระดับสักระดับ กลางๆเลยแล้วกัน เป็นระดับ 6 นะครับ ดูซิว่าจะมีหน้าตากราฟที่แตกต่างจากเดิมยังไงบ้างนะครับ โอเค อันนี้ก็ จะได้แรงม้าขยับขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมลองเทียบกับรันเมื่อกี้หน่อย นี่นะครับเราก็ได้ในช่วงท้ายเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเทียบกับคอยเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นระหว่างคอยเดิมนะครับกับคอย PRP นะครับตอนนี้ผมอยู่ใน เลเวลที่6นะครับในการปรับจะเห็นว่าเส้นบางเนี่ยเป็นคอยเดิมนะก็จะช่วง 6,000 รอบถึง 8,000 รอบเนี่ยเริ่มมีความแตกต่างกันบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเพิ่มไปอีกดูนะครับว่ามันจะเพิ่มได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับจากระดับตอนนี้อยู่ระดับ6นะ เดี๋ยวลองเพิ่มเป็น7ดูแล้วกัน ตอนนี้เป็นระดับ7นะครับ ลองอีกที อันนี้เป็น ระดับ7นะครับคอยอยู่ที่ระดับ7ก็ได้แรงม้าเพิ่มมาเป็น 8.65 แล้ว เราลองเทียบกับรันเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าขยับเพิ่มมาเล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวเราลองปรับไปต่อนะครับเป็นระดับที่8ต้องบอกว่าเจ้าคอยตัวนี้นะครับมันมีการปรับองศาจุดระเบิดแบบจริงๆนะครับ เลยทำให้เราอาจจะต้องทำการเลือกหานะครับกราฟที่มันเหมาะสมกับรถมากที่สุดนะครับเนื่องจากว่าทางผู้ผลิตเนี่ยเขาก็ ทำการ preset ค่ามาเนี่ยคล้ายๆกับ Equalizer เครื่องเสียงอะไรประมาณนี้นะครับก็คือจะมีแบบอันนึงเป็นเน้นเบสเน้นแหลมเน้นอะไรประมาณนี้นะครับเน้นเสียงกลาง ทีนี้เราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับรถเรานะครับกับการใช้งานก็เดี๋ยวเรามาทำการ test ต่อนะครับว่าในกราฟที่8เนี่ยหรือโหมด8เนี่ยมัน จะสุดแล้วหรือยังนะครับ อันนี้ก็เป็น กราฟในส่วนของโหมดที่8นะครับ แรงม้าก็น่าจะเริ่มลดลงด้วย ลองเทียบกับรันเมื่อกี้นะครับ เหมือนเริ่มจะนิ่งแล้วเริ่มจะ ไม่ขยับแล้วนะครับแต่เราลองเทียบกับคอยเดิมดู ช่วงกลางนี้เห็นได้ชัดนะครับว่าห่างกัน ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ นี่แค่คอยอย่างเดียวนะครับไม่ได้ทำอะไรเลย คิดว่าน่าจะสุดแล้วนะหรือเราลองอีกสักอันหนึ่งแล้วกันโหมดที่9นะครับก็คือสูงสุดของเขาเลย ตอนนี้อยู่โหมด9นะครับ เราลองดูว่ามันจะไปได้หรือเปล่า โหมด9ก็เพิ่ม ขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ แต่หน้าตากราฟมันก็เหมือนเดิมอ่ะก็คือผมคิดว่าน่าจะสุดแล้ว น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดูดีกว่าย้อนกลับไปว่าถ้าเราปรับไปเป็นโหมด0เนี่ยแรงมันจะหายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวบางคนอาจจะมองว่าเครื่องมันร้อนนี่มันก็เลยแรงขึ้นเดี๋ยวผมจะลองปรับให้เป็น ค่าที่ต่ำที่สุดของคอยตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราปรับมาที่โหมด0ดู นี่นะครับเป็น คอยที่อยู่โหมด เริ่มต้นนะครับค่า standard ที่เขาตั้งไว้เป็นโหมด0เนี่ย แล้วทรงกราฟเนี่ยผมว่ามันเปลี่ยน เนี่ยคือหายไปจริงๆนะครับคือจะเห็นว่าเส้นบางเนี่ยคือโหมด9เมื่อกี้นะอันนี้ผมปรับเป็นโหมด0เนี่ยคือแรงหายเลยนะ เพราะเนื่องจากว่าองศาจุดระเบิดนะครับอาจจะต้องดูเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรอื่นๆอีกเพิ่มเติมนะครับอันนี้เราเปลี่ยนแค่องศาจุดระเบิดอย่างเดียวเนี่ยก็มีความต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราเอา กราฟที่ดีที่สุดนะครับของ คอยตัวนี้นะครับเทียบกับ คอยเดิมว่าจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับก็เป็น หน้าตาของกราฟ แรงม้านะครับระหว่างคอย standard กับ คอย PRP Super Spark ตัวนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าช่วงกราฟแรงม้าเนี่ย มีความห่างกัน ในช่วงแรงม้าสูงสุดเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต่างกันเยอะที่สุดนะครับแรงม้าก็ห่างกันประมาณเกือบครึ่งแรงม้านะครับในช่วงนี้ในช่วงแรงม้าสูงสุดนะครับอาจจะไม่ได้มีตัวเลขที่สูงกว่ากันนะครับแต่ในช่วงอัตราเร่งเนี่ยผมมองว่าความห่างของกราฟที่ห่างกันขนาดนี้นะครับแน่นอนว่าจะได้เรื่องของการตอบสนองของคันเร่งที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยก็ต้องดีขึ้นด้วยนะครับในส่วนของการติดตั้งคอยตัวนี้ก็ได้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจคอย Super Spark จาก PRP ตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อไปที่ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับแห่งเดียวเลยนั่นก็คือทาง Siri Racing หาดใหญ่นะครับสามารถสอบถามรายละเอียด กับตัวสินค้าตัวนี้ได้นะครับที่ทางเพจของ Siri Racing สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตาม HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Complain, belligerent.